ที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่ง มีความประสงค์จะลงที่สถานีบ้านโป่ง โปรดใช้ประตูทางลง ทางด้านซ้ายมือของขบวนรถนะครับที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่ง มีความประสงค์จะลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดใช้ประตูทางลง ทางด้านซ้ายมือของขบวนรถครับ ผู้โดยสารโปรดใช้ความระมัดระวังในการก้าวลงจากขบวนรถด้วยครับ ขบวนรถจอดเทียบในชานชาลาด้านหน้าสถานีเป็นขบวนรถ โดยสารธรรมดาขบวนที่สองห้าหนึ่ง หยุดรับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทาง ธนบุรีปลายทางสถานีประจวบคีรีขันธ์ครับ ขบวนรถเที่ยวนี้ออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานี นครชุมคลองตะคดโพธารามเป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ